ครับ มื้อนี้เราสิมาเก็บเบี้ยยางนาใส่ถุงดำนะครับ หลังจากที่ผมได้เพาะกล้าไว้ประมาณ 2-3 อาทิตย์ มันก็จะเริ่มงอกแหน่แล้วครับ อันนี้เป็นต้นน้อยๆ มันครับ ต้นเล็ก เป็นเบี้ยครับ เป็นเบี้ยน้อย มันเพิ่งจะแตกใหม่ นี่ครับต้นมัน จะเริ่มเห็นขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวผมจะงัด นี่ครับ เริ่มจะมี อันนี้ใช้เป็นคายข้าวครับ ที่หัวสี เพิ่นว่าหัวสีเนาะ ไอ้ที่สีข้าวแล้วมันจะเป็นฟางนะครับ เป็นฟางก็ได้ เป็นแกลบก็ได้ครับ ผมมาปกคลุมไว้ คลุมเมล็ดก็บ่หนาปานใดครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ อันนี้ยังบ่งอก แต่มันสิทยอยงอกไปเรื่อยๆ ครับ อันนี้ส่วนที่งอกแล้ว เดี๋ยวเราจะสิจิ้มออกไปครับ เอาไปใส่ถุงเพาะไว้ ที่เราสิเตรียมไว้ทางพุ้นครับ ส่วนนี้เป็นเต็งรัง เต็งรัง อันนี้เพกาหรือลิ้นฟ้า เพาะง่ายครับ เดี๋ยวผมสิเอาต้นที่มันงอกก่อนครับ ออกมาครับ เดี๋ยวผมสิลองแคะๆ เบิ่ง ว่ามันฮากมันลงลึกปานใด นี่ครับต้นหนึ่ง นี่ครับ ลักษณะ อันนี้เป็นเมล็ดยางนา นี่มันจะแตกออกมาตรงจุกมันนี่ครับ รากของเขาสิแทงออกมา เดี๋ยวผมสิแคะตัวนี้ออกมาให้เบิ่งครับ อันนี้ยังบ่งอกครับ อันนี้ ตัวนี้ยังบ่งอก อันนี้ผมหว่านไว้ประมาณ 1,000 กว่าเลยครับ หว่านหนาครับ หนาเติบอยู่ คือโรยๆ ลงไปเลยครับ แล้วก็เอาทราย เอาดินร่วนหรือดินหยังคลุมหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาเป็นแกลบก็ได้ เป็นแกลบ เป็นไอ้พวกฟางพวกหยังมาคลุมครับ พอให้มัน แล้วก็หดน้ำ รดน้ำนี่ช่วงเช้าเย็นครับ นี่ครับ รากของเขาจะขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็ไปชำใส่ถุงดำไว้เลยครับ นี่ เป็นลักษณะนี้ ครับ เดี๋ยวเราก็ไปชำใส่ถุงต่อ ผมเตรียมถุงไว้ฝั่งโน้นครับ เดี๋ยวที่เอาไปใส่อีกเที่ยหนึ่งนะครับ